คงไม่มีอะไรมันไปกว่าคันนี้นะครับ ไปชมกันครับผมว่าเป็นรถอะไร วันนี้จะพาชม Subaru WRZ ครับ 2022 EyeSight ครับกับสี Signature ครับของ Subaru ครับ WR Blue ครับผม ตัวรถคันนี้มีความกว้างขึ้น เตี้ยลงครับ เพื่อให้มีความเกาะถนนมากยิ่งขึ้นครับ จากของไฟหน้าครับผม ไฟหน้าเป็น LED ครับ Daytime Running Light ครับ จะเป็นทรง C shape นะครับผม จะเป็น LED วิ่งตัว C ครับ และด้านในครับก็เป็นไฟอัตโนมัติของเขาครับ ไฟอัจฉริยะของเขาจะ สามารถเลี้ยวตามวงเลี้ยวของเราได้ครับ หมุนตามวงเลี้ยวของเราได้ซ้ายขวาครับผมนี่คือการออกแบบไฟหน้าของเขาครับ สังเกตที่กันชนครับผมจะมีรูรับลมระบายอากาศครับผมใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็กระจังหน้าครับผม ที่จะเป็นเหมือนตัวทรงหกเหลี่ยมครับผมทรงหกเหลี่ยม ก็จะมีช่องรับลมครับเอาไประบายทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ระบบเบรกต่างๆครับผมซึ่งตรงนี้ Subaru ได้ใส่ใจในการออกแบบจริงๆนะครับผมในส่วนของชุดโป่งด้านข้างครับโป่งหน้าอย่างที่บอกครับว่า Subaru อะพิถีพิถันในการออกแบบมากครับเห็นไหมครับ ช่องลมระบายอากาศเนี่ยครับ ในมุมของโป่งข้างระบายอากาศได้จริงนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถลดมวลลมในซุ้มล้อครับแล้วก็ความร้อนของเบรกครับออกจากช่องทางนี้รีดลมหลักอากาศพลศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้นเลยครับผมล้อเป็น Enkei ครับผม RS 05 RR ขอบ 18 ครับผมชุดนี้ก็ประมาณ 60,000 แล้วนะครับผมรวมยางโตโยคอกเซตสปอร์ตครับผมก็เกือบร่วมแสนนะครับชุดนี้เบิด part แท้จากศูนย์เลยนะครับเบิกมาเลยครับผมมาดูกันครับมีอะไรกันบ้าง มีลิ้นหน้าครับ ฝังโลโก้ STI นะครับผมเป็นของแท้ครับเบิกจากศูนย์เลยครับจะมีลิ้นหน้า1ชิ้นออกเป็นดรัมโคมนะครับผม นะครับเพิ่มมิติมุมมองให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นเห็นไหมครับมี เส้นลายเส้นอะไรมีมุมมิติให้เพิ่มขึ้นครับชุดโป่งด้านข้างครับระบุเลยครับว่าเป็นของ STI ครับผมสเกิร์ตข้างครับผมตัดกับสีน้ำเงิน WR Blue ได้ดีมากครับแล้วก็เป็นโลโก้แท้ครับเห็นไหมครับของแท้เลยครับ สวยงามครับนี่ครับอีกชิ้นหนึ่งครับ เป็นตัวสเกิร์ตด้านท้ายครับของ STI เช่นกันครับเบิกมาเหมือนกันครับท่อไอเสียครับของ STI เช่นกันครับเบิกมาเลยครับผมจากศูนย์หมดเลยครับผม ส่วนในชิ้นสุดท้ายครับผมก็เป็นสปอยเลอร์ครับทรง ducktail ครับผมเพิ่มมิติตัวรถให้ดูดียิ่งขึ้นครับผมของ STI เช่นกันครับผมเป็นไงครับ part นี้ครับเห็นแบบนี้ครับมูลค่าร่วม 400,000 เลยนะครับผม ไม่เบาจริงๆครับคันนี้ในด้านท้ายครับก็อยากให้ดูครับไฟครับออกแบบใหม่ สวยขึ้นนะครับสปอร์ตสวยเลยครับ เป็นไฟ LED สีแดงครับส่วนไฟถอยครับอยู่ด้านนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็ในชุดของสัมภาระด้านหลังครับ กดปุ่มนี้ เก็บของได้เยอะอยู่ครับ เดินทางเที่ยวต่างจังหวัด 2 คนได้ครับครับ รอบคัน wrap ใสมาให้ครับ ป้องกันสีป้องกันเศษหิน คุณสามารถเอาไปขับขี่ได้อย่างสบายใจเลยครับ กันเศษหินเศษอะไรที่ปลิวใส่รถสปอร์ตคันโปรดของคุณแน่นอนครับผมแผงข้างจะเป็นสีดำครับ เดินสาย stitching เป็นสีแดงครับ นี่ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ อยากให้ดูใหม่มาก เบาะเนี่ยจะเป็นออกแนวทรงสปอร์ตนะครับผม ให้อารมณ์กระชับนั่งสบายอยู่เหมือนกันครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับ เดิน stitching สีแดง แล้วก็สลับกับหนังสีแดงมาให้ครับ ให้อารมณ์ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมสำหรับตัวนี้ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติครับ 6 speed ครับ ก็จะมี paddle shift มาให้เราเล่นด้วยนะครับ ในยามที่เราแบบอยากไปลง track day หรืออยาก ให้การอัตราการเร่งเราสนุกขึ้นครับ ก็ควบคุม paddle shift ได้ครับ ซ้ายขวาจากตรงนี้ครับ ที่สำคัญคันนี้ มาให้ความสนุกแล้วครับ ยังให้ความสบายครับผมมี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยครับผมถือว่าให้ครบคันเลยดีครับในสปอร์ตที่สามารถ Daily Use ได้ทุกวันเลยครับผม ครับมาดูในส่วนของมาตรวัดครับผมเป็นมาตรวัด LCD ครับ7 นิ้วครับ สังเกตครับ ถ้าเรามองทรงดีๆนะครับ มันจะออกแบบเป็นทรง ฝาเครื่องของบ็อกเซอร์ครับผมและที่สำคัญอยากให้ดูไมล์ครับ 6,394 กิโลเมตรครับ ยังกับป้ายแดงครับผมยังไม่ถึงหมื่นโลเลย ของคอนโซลกลางครับผมก็ได้เป็นจอ 8 นิ้วครับ Subaru Starlink ครับผมรองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้เรียบร้อยครับผมเลื่อนลงมาครับก็จะเป็นจอ Air Digital ครับ แยกระบบปรับอากาศซ้ายขวาครับผมอุณหภูมิซ้ายขวาครับผม ในส่วนถัดลงมาก็จะเป็นตัวควบคุมของ ตัว sync แอร์อะไรต่างๆครับผมตัดอากาศต่างๆครับผม แล้วก็เปิดปิดแอร์อยู่ในโซนนี้หมดเลยครับไล่ลงมาก็จะเป็นเกียร์ครับผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แต่สามารถรองรับเป็น Paddle Shift 6 Speed ได้ครับผมเกียร์ก็เข้าง่ายเดินเดินได้หนัง stitch แดงนะครับผม ถัดลงมาครับผมก็จะมีโหมดครับผมโหมดของโหมดเกียร์ครับ อันนี้เป็น traction ปลด traction ปิด traction อันนี้จะเป็นการทำงานของเกียร์ออโต้เรากดไปทีหนึ่งครับเกียร์จะทำงานเป็นโหมดสปอร์ตครับผม แล้วก็ปัดกดอีกทีจะเป็น eco แล้วก็โหมด snow โหมด snow เนี่ยถามว่าทำไมบ้านเราไม่มีหิมะ แต่ทำไม ให้โหมด snow มาโหมด snow คืออย่างนี้ครับผมเราไม่จำเป็นต้องมีหิมะก็ได้ครับ ถนนลื่นฝนตกเนี่ยเราใช้โหมดเนี้ยเขาก็จะลดการขับขี่ในการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยให้ smooth ขึ้นไม่ให้มีการลื่นไถลมากขึ้นครับก็ถือว่าเราไปใช้ได้ครับ แล้วก็นี่ครับโหมด track ครับผม นี่ครับหน้าจอครับขึ้นมาแล้วครับผมเป็นมาตรวัดเลยครับผมให้เราดูเป็นโหมด track ส่วนในเรื่องความปลอดภัยครับ คันนี้ก็จะมี Subaru EyeSight ครับ หรือที่เขาเรียกว่า EyeSight Advanced ครับ Driving Assist ก็จะมีพวกระบบเบรกอัตโนมัติครับผมคำนวณการผ่อนคันเร่งเครื่องครับผม แล้วก็การเตือนออกนอกเลน แต่ว่าไม่ได้ดึงพวงมาลัยนะครับคันนี้แล้วระบบช่วยเบรกต่างๆครับผม ระบบดูเสถียรภาพครับเวลารถเกิดอาการสวิงครับเขาจะลดกำลังเครื่องให้ Subaru ก็ถือว่าจัดเต็มครับเรื่องออปชันความปลอดภัยมาให้ควบคู่กับความแรงที่เขาให้มาด้วยครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับผม Subaru เนี่ยเขามี Active Sound ด้วยนะครับผมคือเวลาเราขับภายในห้องโดยสารเนี่ยเสียงเครื่องเขาจะไม่ดังมากครับแต่เขาจะมี Active Sound เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ขึ้นมาครับจะเป็นเสียงเครื่องบ็อกเซอร์เข้ามาในห้องโดยสารให้เรารู้สึกแบบ Active รู้สึกสนุกไปกับเสียงของเครื่องยนต์นะครับผมซึ่งเสียง Active Sound เนี่ยจะปรับตามกำลังของเสียงเครื่องนะครับเสมือนจริงครับแต่ว่าจะให้เสียงเข้ามาในห้องโดยสารให้อรรถรสมากขึ้นในการขับขี่ครับผม ผมวางเครื่องยนต์ครับ เป็นบ็อกเซอร์ครับเดี๋ยวอยากให้ดูตัวถังก่อนครับผม รอย mark รอยอะไรคมเนี่ยครับ ดู สติ๊กเกอร์แผ่นเพจ เดิมๆเครื่องนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ พวก mark อะไรจากโรงงานมีครบสติ๊กเกอร์ที่แปะอยู่คือครบเลยนะครับผม เส้นสายตัวถังเนี่ยครับเดิมๆจากโรงงานเลยครับ น็อตเนิร์ด ดูน็อตฝายังมีรอย mark อยู่เลยครับผม ครับผม นะครับ เครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะครับจากเดิมเป็น 2.0 ลิตร ตัวใหม่เนี่ยทำการขยายเพิ่มเป็น 2.4 ลิตรครับแล้วก็สังเกตครับเห็นไหมครับมีโลโก้โตโยต้ากับ Subaru ครับ เขา co ร่วมกันพัฒนาครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ NA นะครับผม แล้วก็คันนี้ได้รับกำลังอยู่ที่ 237 แรงม้าครับผมของไทยเนี่ยสเปคเนี่ยให้แรงม้ามาเยอะสุดอเมริกาเนี่ยได้แค่ 288 เองนะครับผมนะซึ่งตรงนี้ครับของไทยถือว่าจัดเต็มที่สุดแล้วครับผม ถ้าแต่งเติมอีกนิดหน่อยครับรับรอง แรงกว่าเดิมแน่นอนครับทะลุ 300 แน่นอนครับผมคันนี้ก็เป็นรถปี 2022 ครับ ก็ของแต่งครับมูลค่าเกือบ 600,000 บาทครับที่เราได้นำเสนอไปครับผมก็คันนี้ก็เป็น Daily Use ครับหรือจะเป็น Track Day ในวันหยุดก็สนุกครับผมซึ่งตัว BRZ เนี่ยขึ้นชื่อใน track แล้วเนี่ย ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับอยู่หัวหัวแน่นอนครับผมที่สำคัญนะครับคันนี้ครับเปิดตัวมาที่ 2,850,000 บาทนะครับผมแต่ในวันนี้ครับผมทาง G35 Garage ครับอยากเอามาให้เพื่อนๆได้ใช้ครับผมในราคา 2,090,000 บาทครับซึ่งราคาดีแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับแถมออปชันเนี่ยได้เต็มแถม wrap แถมอะไรมาให้อีกครับผมโอกาสดีๆอย่างนี้ครับรถไม่ได้มีมาบ่อยๆครับที่ G35 Garage เท่านั้นครับยังไงฝากช่องทางการติดต่อของร้าน G35 Garage ไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับผมเราจะนำรถดีๆมาให้คุณอีกเช่นเคยครับคันต่อไปอยากเป็นอะไรหรืออยากดูคันไหนครับแจ้งมาทีมงานได้เลยครับเดี๋ยวเราจะนำเสนอให้ครับผมขอบคุณครับ